ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าศักดิ์สิทธิ์จะเป็นคนอย่างนี้
เลิกเรียกแกว่าศักดิ์สิทธิ์เถอะที่มันชื่อฝรั่งเกินไปมึงเรียกแกแบบไทยๆดีกว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์
มึงเรียกแกแบบไทยๆดีกว่าทอง
ตักสิทธิ์
โอ้โหพี่เสือ
ฮะ
แม่งเต็มเลย
ใส่ยังบ่เห็นอยู่นี่
นี่
Enemies ahead!
วิ่งไปแล้ว
ขวามือก็มีเด้
เราต้องลุกแล้ว
พี่ว่าขวามือก็มีนะ
หลังหิน
เห็นนี้เลยครับเห็นนี้ เลย
Enemies ahead! Watch out!
มอไซค์มา
รถมารถมา
Watch out!
เจ็บเจ็บเจ็บสองตัว เฮ้ยเอาไม่ลงได้ไงวะ
เจ็บหนักแล้วในบ้าน
Watch out!
อย่าทำข้างนอกข้างในบ้าน
กี่ตัวเนี่ย
เล่นยากอยู่
ไอ้เหี้ยไปเคลียร์หลังก่อนอะว่าหลังแตกใช่ป่ะ รวด
ประตูบ้าน
มาแล้ว
เอ้ยนี่ไงล่ะ
ในหลังนี้
สองตัวเลย
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ขวาอยู่ขวาอยู่ตรงขวาตรงมุมน่ะเจ้าเล่นน่ะขวามือน่ะ บ่อยู่อ่ะ เอา อย่ากำระเบิดระเบิด
โอ้ยเหี้ยเกือบแตก
ตายแล้วตายแล้ว
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตัวสุดท้าย
มันเหลือ MK
เห็นแล้ว
นี่ไง เหี้ย
Watch out!
หลังบ้านเล็กหลังบ้านเล็ก เจ็บครับ
มี MK นะพี่วะ
MK นะวะ เข้ามา
ตรงไหน
อยู่หน้าเราแล้วมั้งเนี่ย
ในบ้านในบ้าน
ในบ้านในบ้าน
ในบ้าน
ในห้องเล็ก ในห้องเล็กในห้องเล็ก
โอ้โห ในช่อง
ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก
ระเบิดยัดเข้าไปเลยครับ
เดี๋ยว
มันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่
ไม่มีระเบิดเลยดิ
ปั๊มเลือดปั๊มเลือด
ลงเข้าไปในห้องเลย อีกขี้อ่ะ
สวย <laughs> มาตายละ
สโมกสโมก
นี่ไงหัวหน้าวอนี่
ไม่ทำไปเลย
เจ็บท้องเจ็บท้อง
<laughs>